เอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมมอส BM Channel นะครับวันนี้มีเกมใหม่มาแนะนำครับนี่ คนกำลังฮิตกันเลย แต่ผมจะบอกว่ามันมีวิธีโกงครับ เวลาเราตีเพื่อนแล้วเพื่อนเราไม่สามารถตีเราได้ครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอน วิธีไม่ให้เพื่อนตีเรา โคตรเกรียน ตอนนี้ก็โหลดเกมมาครับล็อกอินปกติครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็จะอยู่ในเฟซนี่คนที่เล่นเกมนี้นี่เราจะเจอเพื่อนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าให้ดูว่าผมมี เพื่อนเท่าไหร่ มีอยู่157คนนะครับที่เล่นเกมนี้ โอเคมีคนมาตีบ้านผมด้วย นี่ต่อไปผมจะทำการเข้าแอป แอปหนึ่งนะครับ แต่ทุกคนต้องมีครับเข้า Facebook ตัวเองเลยครับ นี่เข้ามาหน้า Facebook นะครับ ปุ๊บกด3ขีดข้างบน กดตั้งค่าครับแล้วก็หาคำว่า แอปและเว็บไซต์ กดเข้าไปครับแล้วก็เรียกแก้ไขข้างบนนะครับ โอเค แล้วกดการแก้ไขครับ เกมที่เราเล่น มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับเราก็กดรายชื่อเพื่อน กดปิดครับ แล้วก็กดบันทึก มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เราก็ กดกลับครับออกทุกแอปครับแล้วก็เข้าเกมใหม่ มาดูว่าเพื่อนเราจะหายไหม ถ้าทำอย่างนี้แล้วเขาจะตีบ้านเราไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกว่าเลยโคตรเกรียน แล้วก็ส่วนมาก คนจะไม่รู้กัน เข้ามาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู เพื่อน ว่ามันเหลือเท่าไหร่ เพื่อนผมตอนนี้มีอยู่7คนนะครับอันนี้คือเพื่อนที่ แนะนำนะครับที่เราต้องการให้มี ถ้าไม่ต้องการก็ ลบเพื่อนครับไม่ต้องการคนไหนลบออกครับ คนไหนชอบตีบ้านเรา เราก็ลบออกครับ สูตรนี้ลองใช้กันดูครับใช้ได้ครับเพราะว่าผมใช้ประจำเวลาเล่นหมดเล่นเสร็จผมเข้าเฟซ ผมก็ ปิด การแจ้งเตือนปิดการเล่น ดูวิธีกดแก้ไขกลับนะครับเพื่อให้ไปเจอเพื่อนเหมือนเดิม เพื่อจะกลับไปตีเพื่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่เดิมครับ กดคำว่าลบ แอปออกครับ ลบออกเลยครับมันก็จะไม่มีครับ โอเค นี่ครับ มันก็จะมีรายชื่อเหมือนเดิมแล้วก็กดการลบแอปครับนี่ครับมันผมทำให้ดู ปุ๊บแล้วก็กดออกเหมือนเดิมครับ แอปไหนที่ไม่ใช้ก็ลบออกครับ นี่ ลบออกให้หมดครับ แล้วก็เข้าเกมเหมือนเดิมครับ โอเค แล้วเพื่อนที่เรา ปกติอยู่ในเฟซมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเพื่อนเขาก็จะเห็นเราเหมือนเดิม ถ้าเราปิดแอปเพื่อนจะไม่เห็นเรานะครับเราก็ไม่สามารถตีเราได้ เราก็ไม่สามารถตีเขาได้เช่นกัน แต่ถ้าเราเปิดอย่างนี้เราก็ ไปตีมันเป็นการ save ตังค์ แล้วก็ save โล่เราด้วยครับ พูดง่ายๆว่าเราจะลด ทุกอย่างเกี่ยวกับการเสียตังค์เสียโล่ แล้วดาวคุณจะไปเร็วขึ้น นะ ดูนะครับ ตอนนี้กลับมาที่เดิมแล้วผมจะเข้า เพื่อนให้ดูว่าเพื่อนผมกลับมายังนะ เห็นไหมครับเท่าเดิมครับ157นี่ มันเป็นแอป มันไม่ใช่แอปหรอกครับมันเป็นวิธีโกงง่ายๆครับที่เป็นการเชื่อมต่อจากการ Facebook บางคนเขาก็ไม่รู้ครับ ผมก็ทำอย่างนี้มา สักพักแหละ แต่ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ